อ่านี่ใครนะคะที่สอบถามเข้ามานะคะว่าเอ่อหมูอ้วนเนี่ยให้ใครถ่ายคลิปให้ก็คือถ่ายคนเดียวนะคะ ทุกคนดูนี่นี่อ่ะฝั่งนี้มันจะไม่ค่อยมองเห็นเท่าไหร่นะ ฝั่งนี้ก็ได้นะเนี่ยมันมันด้านนี้นะเดี๋ยวถ้าหมูอ้วนขยับเนี่ยมันก็จะหมุนตามหมูอ้วนนะคะ ทุกคน ไอ้ที่มันหมุนหมุนเนี่ยมันไม่ใช่ขาตั้งกล้องนะคะ มันคือตัวนี้ ตัวสามร้อยหกสิบองศาตัวนี้ มันเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ทุกคนนี่ เห็นไฟสีเขียวๆไหมคะนี่ ถ้าไฟสีเขียวคือมันจะหมุนตามเรานะคะ นี่เห็นไหมมันจะหมุนตามเราแต่ถ้าเราจะให้มันแบบหยุดนิ่ง เราก็ทำมือนี่ ถ้าเราทำมือ stop เนี่ย มันก็จะเป็นปุ่มสีแดงนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านี่ มันเป็นปุ่มสีแดงนะคะ แต่ถ้าเราจะให้มันตามเรา เราก็กด โอเค แบบระยะไกลหน่อย แต่หมูว่าแนะนำว่า ระหว่างที่เราอะทำเป็นให้มันเซ็นเซอร์หมุนตามเรานะคะ อย่ามีอะไรขยับขยับที่มันอยู่ข้างๆไอ้ตัวนี้นะคะ ทุกคน ถ้าเวลาที่เราเดินไปไกลๆเนี่ย มันก็จะจับความเคลื่อนไหวนะคะ ว่าอะไรที่มันอยู่ใกล้มันเนี่ยมันจะหันไปหาความเคลื่อนไหวนั้นนะคะ ทุกคน นี่มันก็จะหมุนตามเราเลย ตัวนี้ราคาไม่แรงนะคะ ทุกคน ถ้าใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวหมูอ้วนก็จะ ทิ้งพิกัดไว้หน้าตะกร้านะคะ ทุกคน